เคยได้รับฟังนักวิชาการ ออกมาพูดคุย ในเรื่องของแรงงานต่างด้าวในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ที่ระบุว่าประเทศไทยที่อยู่ได้ เพราะแรงงานต่างด้าวในการขับเคลื่อนซึ่งแปลกใจว่า บุคคลนั้นเป็นนักวิชาการอยู่ได้ยังไง ในประเทศถ้าอาศัยแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานต่างประเทศ ถ้าเกิดวันหนึ่งแรงงานพวกนี้ไม่มีหรือกลุ่มพวกนี้ไม่มี ประเทศถึงกับล่มจมเลยไหม ย้อนกลับไปดูตัวพวกท่านเองไหมหรือรัฐบาลหรือพรรคร่วม การจัดการบริหารประเทศ มีความรู้ความสามารถจริงไหม การขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ ควรเป็นแรงงานไทย ในปัจจุบันรัฐบาลมีการผลักดันนำแรงงานต่างด้าวเข้ามา โดยไม่มีขีดจำกัดแถมขึ้นแรงงานเถื่อนเพื่อฟอกขาวนั่นหมายถึงความหายนะ ที่ทางรัฐบาลและพรรคร่วมกำลังมอบให้กับประเทศหรือหายนะกับประเทศไทย โดยปกติการเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเรื่องแรงงานหรือระบบเศรษฐกิจถ้าเรามองเห็นในระบบเศรษฐกิจ ในชุมชนรากหญ้าหรือตามต่างจังหวัดทั่วไป ไม่มีการจับจ่ายใช้สอยหรือไม่มีสภาพคล่องหมุนเวียนในชุมชน ต้นเหตุสาเหตุเกิดจากอะไร ต่อปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมาจากรัฐบาลหรือพรรคร่วม ที่สร้างความหายนะให้กับประเทศโดยตรง ถ้าเรามองอีกแง่มุม การสนับสนุนแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานเถื่อนให้มีงานทำ หรือการบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มอุตสาหกรรมโรงงาน ในปัจจุบันทางรัฐบาลไม่มีการบังคับใช้กฎหมายกลับโรงงานอุตสาหกรรม ในการกำหนดการใช้แรงงาน โดยจริงต้องกำหนดแรงงานไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงงานต่างด้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวข้องอย่างไรกับสภาพคล่องในชุมชน เพราะการสนับสนุนให้แรงงานไทยหรือนักศึกษาจบใหม่มีงานทำ เมื่อทุกคนมีงานทำ ลูกหลานที่ขึ้นมาอยู่ในอุตสาหกรรม เมื่อเงินเดือนออก ส่วนใหญ่จะส่งกลับไปต่างจังหวัด หรือทางพ่อแม่การจับจ่ายใช้สอยในชุมชนหรือการหมุนเวียน การจับจ่ายจะเกิดขึ้นทั่วประเทศ แต่ในปัจจุบันเศรษฐกิจเป็นอัมพาตต้นเหตุหลักใหญ่ก็คือรัฐบาลไม่มีการสนับสนุนในเรื่องของแรงงานไทยให้มีงานทำ แม้แต่เรื่องแรงงานต่างด้าว การที่เจ้าหน้าที่รัฐไม่บังคับใช้กฎหมายกลับ แรงงานต่างด้าวที่มีการทำอาชีพสงวนของคนไทย แต่มีการปล่อยปละละเลยโดยไม่ใช้กฎบังใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด สิ่งที่เกิดขึ้นทำไมแรงงานไทยตกงานทำไมเศรษฐกิจประเทศไทย ถึงย่ำแย่ แค่สองเรื่องก็มองออกคือด้วยมีรัฐบาล ที่สมองอันน้อยนิด กับพรรคร่วมที่ไร้สมอง ในการบริหารการจัดการประเทศ จึงฝากอยากให้คิด เศรษฐกิจประเทศไทยแย่หรือต้องไปแก้ไขที่ผู้นำประเทศ และพรรคร่วมที่ไม่มีความสามารถ ส่วนที่มีบางคนอ้างว่าคนไทยขี้เกียจไม่ทำงาน ให้มองได้เลยว่าบุคคลนั้นมีเงื่อนไขหรือมีการแอบแฝง อะไรบางอย่างเพราะปกติโรงงานทุกอุตสาหกรรมจะกำหนดวุฒิการศึกษาของบุคคลที่จะเข้าไปทำงาน แต่ในกรณีของต่างด้าวกลับไม่มีอะไรเลยผิดจากกับคนไทย ดังนั้นกฎหมายในอุตสาหกรรมก็ต้องให้มาดูหรือแก้ไขบังคับใช้ ถ้าคุณตั้งเกณฑ์หรือกำหนดวุฒิการศึกษา หรือความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ ก็ต้องเป็นแบบเดียวกันไม่ใช่ต่างด้าวไม่มีอะไรเลย แม้แต่แรงงานเถื่อนก็ยังรับ แต่กลับคนไทยกำหนดการศึกษา ปัญหาพวกนี้เกิดจากไหน ปัญหาพวกนี้ไม่ได้เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม แต่เกิดจากรัฐบาลและพรรคร่วมหรือกระทรวงต่างๆ หรือรัฐบาลหรือรัฐสภาที่ไม่มีการแก้ หรือบังคับใช้กฎหมาย ประชาชนไม่ทราบว่าท่านเป็นผู้นำประเทศกันได้อย่างไร ความหายนะประเทศไทย มาจากรัฐสภารัฐบาลพรรคร่วมหรือหน่วยงานกระทรวงต่างๆที่บังคับใช้กฎหมาย หรือฝ่ายกฎหมาย จริงแล้วปัญหาแรงงานเถื่อน กับแรงงานไทย มันพูดถึงหายนะของประเทศไทยได้เลย ยกตัวอย่างง่ายๆประเทศไทยกับสนับสนุนแรงงานต่างด้าวนั่นหมายถึงทำให้แรงงานต่างด้าวมีการจับจ่ายใช้สอยหรือส่งกลับประเทศตัวเอง ทำให้ระบบเศรษฐกิจมีการหมุนเวียนหรือสภาพคล่อง ต่างกับแรงงานไทยซึ่งไม่ได้รับสนับสนุนจากกลุ่มรัฐบาลหรือพรรคร่วม ไม่มีงานไม่มีเงินชุมชนหยุด ควรในการผลักดันกฎหมายหรือบังคับใช้กับอุตสาหกรรม ที่ทำให้แรงงานไทยตกงานหรือนักศึกษาจบใหม่ไม่มีงานทำจึงเกิดขาดสภาพคล่องภายในประเทศ จึงทำให้สภาวะเศรษฐกิจทั้งหมดหยุดชะงัก เพราะลูกหลานไม่มีงานทำไม่มีเงิน ส่งกลับตามต่างจังหวัดต่างๆ มันอาจทำให้ประเทศเกิดหายนะ ได้ทันที ถ้ายังไม่มีการแก้ไข เศรษฐกิจไม่ได้ย่ำแย่แต่แค่มีผู้นำไร้ปัญญาไร้สมองและพรรคร่วม ที่ไม่มีความรู้ความสามารถและไร้ปัญญา ในการบริหารการจัดการประเทศ